ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เข้ามาสู่เกม War นะครับ ส่วน EP นี้ผมก็จะมาเปิดในกล่องกิจกรรมใหม่นะครับ ก็สะสม เหรียญโทเค็นมา เอากดผิด สะสมเหรียญโทเค็นมานี่ ได้ครบ 1,000 แล้วครับสำหรับกล่อง 100 โทเค็น ก็ผมยังไม่ได้เปิดเลยสักกล่องหนึ่งครับ ตั้งแต่เริ่มกิจกรรมมาได้หลายวันแล้ว ก็น่าจะสัก1อาทิตย์ได้แล้วมั้งครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองมาเปิดกล่อง 100 ดูนะครับ 10 กล่อง กล่อง 150 นี่ผมก็จะได้ 3 กล่องครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับสำหรับกล่องแรก ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาให้ร่วมลุ้นกันบ้าง ชิ้นส่วนปืน ทองแล้วก็ เซลล์พลังงานก็ได้หมดครับ 3 อย่างนี้ถ้ามาออกเรื่อยๆนี่ ก็ดีนะครับ ชิ้นส่วนปืนนี่ก็สะสม ไปเรื่อยๆครับสำหรับกล่อง 100 โทเค็นนี่ก็ จะเป็นชิ้นส่วนปืนขนาดเบา ขนาดกลาง กับขนาดหนักนี่จะอยู่ในช่อง 100 โทเค็นครับ เดี๋ยวลองไปดูเรื่อยๆครับ ชิ้นส่วนปืน กับทองก็ได้นะครับเนี่ยสำหรับอีนี่เพราะว่าทองก็จำเป็นครับ ผมจะสะสมเอาไว้ อัพ เลเวลของพลขับครับ อันนี้ก็เป็นกล่องที่ 4 ครับ ทองก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นโทเค็น อีริบัสไม่อยากได้ละอีริบัสนี่มีเล่น 1 ตัวก็เพียงพอแล้วครับ ไปครับ กล่องที่ 5 เป็นชิ้นส่วนฟาร์ฟกับชิ้นส่วนอีริบัส ฟาร์ฟก็มีเล่นแล้วก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ อีริบัสก็มีเล่นเรียบร้อย กล่องที่ 6 ครับ ดีหมด อันนี้ได้หมดครับ ไม่ว่าจะได้อะไร แต่ผมอยากได้ชิ้นส่วนปืนมากกว่า โอ้โห อยู่ช่องเดิมเลยปืน ไปครับ อันนี้กล่องที่ 7โอ้ย อันนี้ถ้าเป็นโทเทม โทเค็นก็ดีสิ โอ้โห 150 ไม่ได้ ได้อีริบัสมาอีกแล้ว อีริบัสนี่ไปไปมาเดี๋ยวผมอาจจะได้อีกสัก1ตัวนะครับ อันนี้กล่องที่ 8 ชิ้นส่วนปืน ผมว่าผมอยากได้ชิ้นส่วนปืนนะครับ ว่าเจ้าฮาร์บี้นี่ผมได้มาเรียบร้อยแล้ว จากกิจกรรมครั้งที่แล้วครับ จบซีซั่นพอดีครับ ผมสะสมชิ้นส่วนเต็ม อันนี้กล่องที่ 9 ครับ มาครับ โอโรชิ โอโรชิผมมีเล่นแล้ว กล่องสุดท้ายครับแบบ100 โทเค็นครับ กล่องที่ 10 ชิ้นส่วนปืน ผมขอชิ้นส่วนปืนนะครับ ว้าได้เจ้าฟ้าสลับมาเฉย ทีนี้เราไม่ยอมอยู่ที่เดิม เดี๋ยวผมลองไปดูอีดิบัสผมหน่อยดีครับ ผมว่าน่าจะเกือบ 600 เฮ้ย 6,500 อ๋อ ยัง โอเค ส่วนโอโรชินี่ได้ 8,000 อีกแล้ว แต่ว่าผมได้ทองมา up skill แล้ว up skill พลขับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่อง 150 โทเค็นนะครับ 3 กล่อง 3 กล่องแรกของกิจกรรมซีซั่นนี้นะครับ มีอะไรมาให้เลือก ก็จะเป็นชิ้นส่วนปืนครับ เอาชิ้นส่วนปืนนี่ผมอยากได้ขนาดหนัก มาติดตั้ง เจ้าโอโรชิก็ดีนะ นี่น่าจะเป็นขนาดหนัก ก็สะสมไว้ก่อนครับ 1,000 ชิ้นส่วน กล่องที่2ไซเรน ได้ไซเรนมาเล่นก็ดีนะครับ สะสมชิ้นส่วนไว้ก่อน หมดซีซั่นอาจจะได้มาสักครึ่งตัวก็ยังดีเนาะ แล้วเดี๋ยวซีซั่นต่อไปก็สะสมอีกครึ่งตัว ได้ไซเรนมาอัพ อันนี้จะเป็น robot ใหม่ครับ 1,000 ชิ้นส่วน หน่อยได้ทองไปเฉย ก็สำหรับเปิดกล่องในวันนี้ได้ชิ้นส่วนมาก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ได้ทอง อันนี้ก็หมดแล้ว ก็สะสมเหรียญไปอีกสัก1อาทิตย์ครับ อาจจะได้อีกสัก 1,000 โทเค็นสำหรับกล่อง 100 อีก 4 กล่องจะได้รางวัลการันตีครับ เปิดกล่องคราวหน้าก็ อาจจะได้รางวัลดีหน่อยสำหรับ EP นี้ก็ เป็นการเปิดกล่องกิจกรรมครั้งแรกครับของ ID ผม ก็ได้ทองมาซะส่วนใหญ่ก็ดีครับ ถือว่าเป็นที่จำเป็น แล้วเพื่อนๆนะครับ ได้อะไรกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ใต้คลิปนี้ แล้วเดี๋ยวผมสะสมโทเค็นแล้วจะมาเปิดให้ดูกันใหม่นะครับ ร่วมลุ้นกันใหม่สำหรับ EP นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูกันใหม่ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ